Are waiting for confirmation of precision lock.
ในห้วงอวกาศอันไกลโพ้นที่เต็มไปด้วยความมืดมิด ภาพดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่ง ค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆ และเรื่อยๆ จนได้เห็นภาพพื้นผิวที่เต็มไปด้วยเศษหินจำนวนมาก หลังจากนั้นภาพก็ถูกตัดไป แทนที่ด้วยภาพบรรดาชายหญิงในชุดสีน้ำเงินกำลังปรบมือ แสดงความดีใจและสวมกอดกันด้วยรอยยิ้ม ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ภาพจากหนังไซไฟที่เราเคยชมในโรงภาพยนตร์ แต่นี่คือภาพจริงในอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์การศึกษาจักรวาลอันไร้ขอบเขตโดยมนุษยชาติ ภาพทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่องค์กรศึกษาการบินและอวกาศแห่งอเมริกาหรือนาซาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา หลังจากที่ยานทดสอบการเปลี่ยนเส้นทางดาวเคราะห์น้อยคู่หรือ DART พุ่งเข้าชนกับดาวเคราะห์น้อยที่มีชื่อว่าไดมอร์ฟอส โครงการ DART เป็นหนึ่งในโครงการศึกษาแผนป้องกันโลกจากการพุ่งชนของอุกกาบาตขนาดใหญ่ในอนาคต เป็นการร่วมมือระหว่างองค์การนาซาและห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ประยุกต์ของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ โดยมีเป้าหมายหลักคือเพื่อศึกษาว่า มนุษย์จะสามารถใช้ยานอวกาศเปลี่ยนวงโคจรของอุกกาบาตได้หรือไม่ และจะส่งผลได้มากน้อยเพียงใด ทีมนักวิจัยได้เลือกดาวเคราะห์น้อยแบบคู่ที่มีชื่อว่าไดมอร์ฟอส ซึ่งโคจรรอบดาวเคราะห์น้อยอีกดวงที่มีชื่อว่าดีดิมอส เป็นเป้าหมายในการพุ่งชน หนึ่งในนักวิจัยให้เหตุผลว่า ที่ต้องเลือกดาวเคราะห์น้อยคู่นี้ เป็นเพราะทั้งคู่ไม่มีความเสี่ยงที่จะพุ่งชนโลก และถ้าผลของการชนเบี่ยงเบนวงโคจรของดาวเคราะห์น้อยได้จริง ผลการเบี่ยงเบนดังกล่าวก็จะไม่กระทบต่อโลกของเรา
So, you know, everything about this is a test. It's being done in a safe manner. Um, there's a zero percent chance, um, regardless of what the DART spacecraft does, there's a zero percent chance that this asteroid could come towards the Earth. Um, and so it's actually an ideal setup uh, for our science team and for the engineering team, not just uh, on the DART mission, but those of us around the world, uh, to learn uh, and to make ourselves better uh, through this mission.
นี่คือภาพจำลองของยาน DART ที่มีขนาดประมาณรถบัส แต่มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หกร้อย กิโลกรัมเท่านั้น ยานลำนี้ไม่มีอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ติดไปด้วย เพราะเป็นการเดินทางไปแบบไม่มีวันกลับ ตัวยานมีเพียงระบบเซ็นเซอร์สำหรับนำทางที่เรียกว่า Sun Sensor ระบบติดตามดวงดาว และกล้องรูรับแสงขนาด ยี่สิบ เซนติเมตรที่มีชื่อย่อว่าเดรโก ตลอดระยะเวลาของโครงการ บรรดานักวิจัย นักดาราศาสตร์และวิศวกรในโครงการทำงานอย่างหนักในการออกแบบตัวยาน คำนวณทั้งความเร็ว ระยะทาง ตลอดจนแรงที่จำเป็นต่างๆ เพื่อให้มั่นใจได้ว่า ภารกิจนี้จะเป็นไปได้ด้วยดี
And liftoff of the Falcon nine and DART
หลังจากที่ดำเนินการมาหลายปี
on NASA's first planetary defense test to intentionally crash into an asteroid.
ยาน DART ได้ ถูกปล่อยออกจากฐานจรวดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนปีที่แล้ว เพื่อเดินทางไปยังเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลออกไปถึง สิบเอ็ด ล้านกิโลเมตร
And stage two ignition.
ยาน DART ใช้เวลากว่า สิบ เดือนในการเดินทางไปหาเป้าหมาย ก่อนที่จะพุ่งชน และบันทึกภาพสุดท้ายบนพื้นผิวดาวเคราะห์น้อย ให้ผู้คนบนโลกได้เห็นเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะให้ยานคู่หูอีกลำที่มีชื่อว่าลิเซียคูปรับภารกิจศึกษาการเปลี่ยนแปลงของวงโคจรต่อ หลังจากการพุ่งชน นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าอุกกาบาตอาจปล่อยสิ่งที่เรียกว่าอีเจกตาหรือมวลสารใดๆที่พุ่งออกมา ซึ่งจะช่วยปรับเปลี่ยนความเร็วและทิศทางการโคจรของอุกกาบาตได้ หลังจากนี้ ทีมนักวิทยาศาสตร์ก็จะเริ่มกระบวนการศึกษาว่าผลของการชนนั้นทำให้วงโคจรเปลี่ยนไปในลักษณะใด ซึ่งคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ สอง เดือน จึงจะสามารถสรุปผลได้ การทดลองที่เกิดขึ้นครั้งนี้ เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับมนุษยชาติ หากต้องเผชิญกับการมาถึงของดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ในอนาคต
Defense program at NASA are very excited to be at this point
อย่างไรก็ดีนัก วิทยาศาสตร์ยืนยัน ว่า มนุษยชาติ จะยังไม่ประสบพบเจอกับภัยพิบัติจากดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่พุ่งชนโลก
preparing for the DART. Asteroid
ในอนาคตอันใกล้ อย่างแน่นอน
That makes them appropriate target for a first test.
เพราะ ข้อมูลจากฐาน ข้อมูลดาราศาสตร์ระบุว่า
But what really makes these asteroids
ตอนนี้มนุษย์สามารถระบุจำนวนดาวเคราะห์น้อยในระบบสุริยะได้ประมาณ หกแสน ถึง หนึ่ง ล้านดวง อีกทั้งยังสามารถคำนวณวงโคจรของพวกมันได้อย่างแม่นยำ ในบรรดาดาวเคราะห์น้อยกว่าล้านดวง ดาวเคราะห์น้อยที่โคจรผ่านโลกเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจมากที่สุด เพราะพวกมันโคจรไม่ไกลจากโลกมากนัก และมีโอกาสที่จะเดินทางมาเยือนโลกได้ องค์การนาซาระบุว่า ดาวเคราะห์น้อยที่โคจรผ่านโลกมีประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ดวง ดาวเคราะห์น้อยที่จะส่งผลกระทบต่อโลกได้นั้น จะต้องมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ราว แปดร้อย กว่าดวงเท่านั้น นอกจากนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังสามารถคำนวณวิถีโคจรได้ ทำให้เตรียมการรับการมาถึงได้ล่วงหน้าหลายสิบปีถึงหลาย
Inaugural planetary defense test mission
ร้อยปี
marks a major moment
ข้อมูลจากการศึกษาทางดาราศาสตร์แสดง
in human history.
Very devastating, very rare, no
ให้เห็น ว่า โลกของเราถูกวัตถุที่มี
but
มวลรวมมากกว่า
that's why the focus a lot of time is on
หนึ่งร้อย ตันพุ่งชนในทุกๆวัน
asteroids.
แต่การที่ดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่จะพุ่งเข้าชนโลกนั้น มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก จากข้อมูลสถิติทางดาราศาสตร์ชี้ให้เห็นว่า โลกจะถูกดาวเคราะห์น้อยขนาดต่างๆพุ่งชนในระยะความถี่ของช่วงเวลาที่ต่างกันดังนี้ ดาวเคราะห์น้อยขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบห้า เมตร อาจพุ่งชนโลกอย่างน้อยหนึ่งครั้งในรอบ หนึ่งร้อย ปี สามารถสร้างความเสียหายได้จากการระเบิดในอากาศ ดาวเคราะห์น้อยขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร อาจพุ่งชนโลกอย่างน้อยหนึ่งครั้งในรอบ สองหมื่น ปี สามารถสร้างความเสียหายได้ในรัศมี หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรจากจุดที่ตก ดาวเคราะห์น้อยขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่ง กิโลเมตร อาจพุ่งชนอย่างน้อยหนึ่งครั้งในรอบ ห้าแสน ปี สามารถสร้างความเสียหายได้ในรัศมี สิบ กิโลเมตรจากจุดที่ตก หรือสร้างความเสียหายไปได้ทั่วโลก และดาวเคราะห์น้อยขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า หนึ่ง กิโลเมตร อาจพุ่งชนอย่างน้อยหนึ่งครั้งในรอบ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ล้านปี สามารถสร้างความเสียหายได้ในรัศมี หนึ่งร้อย กิโลเมตรจากจุดที่ตก จนนำไปสู่การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ จากบันทึกของประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์ปัจจุบัน โลกของเราเผชิญกับการพุ่งชนของดาวเคราะห์น้อยเมื่อปี สองพันสิบสาม ที่เมืองเชเลบินทางตอนใต้ของเทือกเขาอูรานในประเทศรัสเซีย ณ เวลาที่เกิดเหตุ ชาวรัสเซียสามารถเห็นแสงสว่างวาบของดาวเคราะห์น้อย วิ่งไปตามเส้นโค้งของขอบฟ้า ก่อนที่จะระเบิด และปลดปล่อยพลังงานมหาศาลจนกระจกทั่วเมืองแตก และมีผู้บาดเจ็บมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน นี่สะท้อนให้เห็นว่าการมาเยือนของดาวเคราะห์น้อยจากที่อันไกลโพ้น แม้ว่าจะมีขนาดไม่ใหญ่มาก ก็สามารถสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของมนุษย์ได้มหาศาล การเดินทางของยาน DART ในครั้งนี้ จึงไม่ได้เป็นแค่ก้าวสำคัญในการบุกเบิกเส้นทางใหม่ของวงการดาราศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นการเดิมพันกับอนาคตและความอยู่รอดของมนุษยชาติด้วย ไม่ว่าผลการพุ่งชนในครั้งนี้จะเปลี่ยนวงโคจรของดาวเคราะห์น้อยได้มากน้อยเพียงใด แต่ยากที่จะปฏิเสธได้ว่า มนุษยชาติกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของการศึกษาดาราศาสตร์
And now you can see Dimorphos slowly filling the screen. We've never seen this object before.